เฮ้ย
เฮ้ยจะเป็นลมจะเป็นลมรับไว้รับไว้
ช่วยหน่อยดิ คุณเชียง ยังไงเนี่ย
ไม่เอา เจ้า
เมื่อถูกพระวรกาย เหมือน ถูกไฟ มาช็อต มีกลิ่นหอม ในอ้อมกอด
มีกลิ่น
สองแขน ก็สอด เนื้อนุ่ม
มีกลิ่นน่ะ
เหงื่อใคร ไหล ตก มองเห็น หน้าอก
เอาแล้ว ตาซอกแซกซะด้วยเป็นอะไรสลบอยู่ ตาซอกแซก มีกลิ่นแล้วนะ
โอดินฟ้า เจ้าข้า
ขนาดหน้าหนาวมึงยังเหม็นเลย
เกิดมา ไม่เคยพบเห็น นี่ฉัน ไม่เป็น บังคับให้เป็น ดังชายเช่น คนหนุ่ม ก็เพราะ แม่เนื้อนุ่มๆที่อยาก
อย่าแอบดู
จะกุมไว้นานๆใช้มือ เป็นสื่อสาร กับสองปัน สองปุ่ม นี่เธอมานอน อ่อยเหยื่อ เพื่อให้เสือ จนมุม
พาไปปฐมพยาบาลก่อน
ไปเลย
เดี๋ยวเขาจะตื่นซะพาไปปฐมพยาบาล เฮ้ย นั่นแน่
ว่าสลบไม่จริงอ่ะ
ระวังสะดุดมุ้ง